สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผม เครื่องนับบัตรเลือกตั้งอัตโนมัติพร้อม แสดงค่าผ่านแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android ควบคุมด้วยตัว Node MCU ESP 8266 นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ผมเราจะใช้ในส่วนของตัว ESP 826 นะครับ Wi-Fi Module เป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวหน้าจอ Display ขนาด 4 ที่ 7 2 Display นะครับโดยใช้ตัว IC เบอร์ TM นะครับเป็นตระกูล TM 1637 เป็นตัว IC 7 Segment Scan ครับเพื่อลดพอร์ตในการทำงานของตัวพอร์ตของตัว Microcontroller นั่นเองเนื่องจากว่าเราใช้ในส่วนของตัว Node MCU ESP 82 เป็นตัวควบคุมครับนับเมื่อเกิดการนับนะครับก็จะทำการแสดงผ่านทางหน้าจอ 7 segment นะฮะขนาด 8 หลักครับและนอกจากนั้นครับยังทำการเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi ผ่านทาง Access Point หรือว่า Wi-Fi Router นะครับเพื่อส่งข้อมูลไปยังแอปพลิเคชัน Blynk นะครับซึ่งสามารถที่จะรันบนระบบปฏิบัติการ Android ได้นั่นเองครับสำหรับนะครับตัวเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่ในการนับเราก็จะใช้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรดครับซึ่งก็จะมีทั้งนะฮะตัวส่งและตัวรับนะครับอยู่ในตัวเดียวกันครับสามารถที่จะนะครับทำการปรับค่าความไวได้โดยใช้เอาไขควงหมุนครับตรงส่วนของตัว variable resistor ตรงนี้นะครับก็คือตัวสีฟ้าหรือว่า VR นั่นเอง เมื่อเรานำในส่วนของตัวระบบควบคุมตัวนี้นะครับไปติดไปยังกล่องเลือกตั้งหรือว่ากล่อง นะครับในส่วนของตัวกล่องยื่นบัตรต่างๆ หรือว่าหยอดบัตรต่างๆครับตัวบัตรนะครับก็จะทำการ ไหลผ่านตัดตัวเซนเซอร์อินฟราเรดตรงนี้นะครับทำให้ตัวเซนเซอร์นั้นส่งสัญญาณนะครับไปยังตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ในที่นี้เราใช้ ESP826 Wi-Fi Module นั่นเองครับทำการนะครับนับขึ้นนะครับแล้วทำการส่งค่าผ่านทาง 7 segment ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นการรีเซ็ตค่า การรีเซ็ตค่าตรงนี้ก็จะรีเซ็ตให้ทางหน้าจอเป็นศูนย์และทางแอปพลิเคชันเป็นศูนย์ด้วยนั่นเองครับสำหรับแหล่งจ่ายไฟของเรานะเราก็จะใช้ในส่วนของตัว USB Power Supply ครับซึ่งก็จะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับแบบนะครับ USB 5 โวลต์ออกมาครับเสียบเข้ากับตัวขั้ว USB Micro C นะครับที่อยู่ทางด้านข้างกล่องสีขาวตรงนี้ครับโดยใช้กระแสนะครับไม่ควรต่ำกว่า 2 แอมป์เนื่องจากว่าตัว Wi-Fi Module นั้นต้องทำการใช้พลังงานในการเชื่อมต่อเข้ากับระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโดยใช้สัญญาณ Wi-Fi Router ที่อยู่ภายในบ้านหรือว่าที่อยู่ในสำนักงานที่เราติดตั้งเครื่องนี้นั่นเอง ฉะนั้นนะครับก่อนที่จะนะครับทำการใช้งานกล่องตัวนี้นะครับหรือว่าเครื่องนับตัวนี้ต้องทำการนะครับเซตเราเตอร์ให้มีค่า SSID กับ Password ให้ตรงกับตัว Node MCU ของเราก่อนถึงจะทำงานได้โดยการส่งข้อมูลผ่านระบบสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองครับสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีอะไรยากครับเพียงแค่เราทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวระบบของเรานะครับตัวโปรเจกต์ของเรารอสักพักหนึ่งครับให้ทำการ Node MCU นั้นทำการเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi และนะครับทำการ เชื่อมต่อเข้ากับนะครับแอปพลิเคชัน Blynk ของเราครับสังเกตที่ตัวเซนเซอร์นะครับถ้าเกิดว่าเซนเซอร์ของเรานั้นมีวัตถุเข้ามาตัดนะครับก็จะมีนะครับไฟติดขึ้นมาในขณะที่ไฟติดครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เลขของเราผ่านทางหน้าจอ 7 segment นั้นนะครับ ก็จะทำการนับขึ้น ถ้าเกิดว่าเราต้องการรีเซ็ตค่าเราก็กดปุ่มสีแดงนะครับค่าก็จะกลายเป็น0นะครับอันนี้คือจะทำการแสดงผ่านนะครับหน้าจอ 7 segment ในขณะเดียวกันครับที่แอปพลิเคชัน Blynk นะครับเราก็ทำการเปิดโปรเจกต์เข้ามานะครับ แล้วคลิกขวาด้านบนตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการรันโปรแกรมครับทีนี้เราก็จะทำการแสดงค่าผ่านทางหน้าจอนั่นเองครับ เราลองใช้มือตัดหรือว่าวัตถุอื่นๆเข้ามาตัดก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ในขณะที่นับขึ้นนะครับ หน้าจอแอปพลิเคชันของเราก็จะแสดงค่าที่นับขึ้น เหมือนกับหรือว่าตรงกับนะครับที่หน้าจอ 7 segment ที่อยู่ทางด้านหน้าเครื่องนั่นเองครับนะฮะสำหรับตัวเซนเซอร์ของเราก็สามารถที่จะทำการปรับนะครับระดับระยะของสัญญาณอินฟราเรดตรงนี้ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปติดตั้งนั้นห่างจากนะครับบัตรที่หยอดผ่านตัวเซนเซอร์แค่ไหนนะครับ ก็สามารถจะทำการปรับค่าความไวได้นั่นเองครับนะตัวนี้เป็น 18 แล้วนะครับ ที่แอปพลิเคชันของเราก็นะครับ 18 เช่นกัน ถ้าเกิดว่าเราลองรีเซ็ตนะครับ ค่าก็จะเป็น0ที่แอปก็จะเป็น0เช่นกันนะครับ ฉะนั้นจึงสามารถที่จะนำนะครับในส่วนของตัวโปรเจกต์ตัวนี้ครับ เป็นการนับวัตถุอื่นๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นนับขวดนับแก้วนับมะนาว นับผลไม้ต่างๆ โดยการแสดงค่าขึ้นนะครับใน 2 ตัวหน้าจอ 7 Segment และแอปพลิเคชันบนระบบอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองครับครับผมขอจบการนำเสนอนะครับเครื่องนับนะครับบัตรอัตโนมัตินะครับควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android โดยใช้ Node MCU ESP 826 Wi-Fi Module แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ